เอา
น้ำเดือดแล้วจ้ะ ปลาลง
ปลาลง
ปลานิลเด้อมื้อนี้พี่น้องแม่เป้งลงกัน
ใส่คุณใส่หยังมันสิคือ
เพื่อให้มันออกส้มๆมื้อนี้
บ่เกี่ยวกับแมงดา
ส้มเฮาก็เลยคือส้มแม่เป้งเด้อพี่น้อง
ก็ยังว่า
ไข่มดแดงถ้วยหนึ่งพี่น้อง
เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ต้มส้มปลาใส่แม่เป้งใส่ไข่มดแดงพี่น้อง
จ้าหวัดดีจ้าแม่ตู้ไปซื้ออัน หอมเฮามันหมดก็เลยไปซื้อมาแต่ตลาดค้าพี่น้องใส่ผ้าปิดจมูกพร้อมกันโควิด
อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเลยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ อืม อืม หอมแจ่วแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้เด้อพี่น้องมีปีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุกห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ อันนี้ต้มส้มปลานิลเด้อพี่น้องใส่แม่เป้งใส่ไข่มดแดงจ้ะ แม่น้องไผ่คั่วปลาก่อนปลาเนียนประตูกับลุงรุ่นตึกมื้อเช้านี่จ้ะ ได้ปลานิลใหญ่สองตัว
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า วันนี้มากินต้มปลานำกันเด้อพี่น้องเอาบ้าปุ้ยสิไปใส่บ้าปุ้ย
ฮะ
<laughs> แม่มันสินไปใส่
แม่มาตีอาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่พากันไปหยังมากกว่า
พากันไปทะลุ
ไปธุระ
แอดมินว่าให้ใส่แมสสามชั้น
ปาด วางสติเอา
แต่ว่ามันมีมันมีสองชั้นที่ใส่ที่เป็น
ใส่มาแล้วทิมเนี่ยล่ะ
เต็มตัว
<laughs> มันสิใส่มาเลยดิ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยมาตะตุละทะลุครับพี่น้อง
ปาดคือหายใจออกบ่ล่ะบ้าปุ้ย
ไม่ออกแอดมินว่าใส่สามชั้นแต่ว่ามันมีอยู่สองชั้น
สองสั้น
แม่น
โอ้หอดสามสั้นที่หายใจออกบ่น้อพี่น้อง
ไปเห็น เห็นนักกินคือมันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิซุปหน่อไม้บ้าปุ้ย
วันนี้เนี่ยมันเป็นตาย่าน
<laughs> สิซุปหน่อไม้แล้วก็สิต้มปลาใส่อันไข่มดแดงกับแม่เป้งที่เฮาอันหาได้เมื่อวานล่ะ
โอ้ เอาจัดไปจัดไป
ไปไป พี่น้องมานี่ แม่น้องไฟสิต้มปลา
หม้อเดือดแล้วจ้ะ
หม้อเดือดแล้วใส่หยังแน่แม่น้องไฟ
ข่าตะไคร้หัวหอมจ้ะ
ไป
ลงไป
ไป โอ้ไข่มดแดงเข้าไปแง่หมู่บ้าน
ไข่มดแดงกับแม่เป้ง
แม่เป้งพี่น้องที่เด็ด
ต้มสุก
โอ้เอากันมาแต่ไสน้อทางนั้น
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ามาจาก
ไสล่ะ
พี่น้อง
น้องมาศีลเด้อ
อาบน้ำผมก็ออกมาสวัสดีครับ
ฮะครับ ครับ ครับมาใส่แบบสามสั้นติว่า
สามสั้น
หายใจบ่ได้อ่ะ โอ้
สามสั้นนี่เม็ด
ย
เอาปานนั่นล่ะ
คือจังของงานนี่แหมมันเป็นสามสั้น
เอาปานนั่นล่ะจังปลอดภัย
ใส่ว่าสามอัน ลางคนเพิ่นก็ย้านอีหลีเพิ่นก็ใส่จังซั่นอีหลีล่ะฮะแต่ว่าสิหายใจบ่ออก
หมายถึงอันนี้แม่ยามันเป็นแบบแม่สามสั้น
เห็นเยอะพี่น้องเอา
น้ำเดือดแล้วจ้ะ ปลาลง
ปลาลง
ปลานิ่นเด้อมื้อนี้พี่น้อง
ไปไปตึก
ปลารุ่นกับประตู
โอ้
เราตึกแต่เช้าพุ่นเด้
เอาตึกใส่เนี่ย
นั่นล่ะสากลางทง
ตึก สากลางทงโอ้
หมานเด้
พี่น้อง
บีกับใส่บ่เอาเอาไปกิน
เอาปีกไปเข็งน้ำบ่
เรียบร้อย
โอ้หลายอย่างแล้วเดะล่ะสิซุปหน่อไม้
บ่มื้อนี้อั่นต้มปลากับซุปหน่อไม้
แม่น
พ่อ
เดี๋ยว
นี่ที่เฮาได้
เอาเดี๋ยวกัน
นี่ล่ะ
นี่ล่ะเฮาได้
ไปเรื่อง
เอา
ไปอีกบ่พี่น้อง
ฟ้าว
ปรุงเลยติ
พี่น้องอยากไปแย่ไข่มดแดงอีกบ่
แซ่บหมดแล้วแม่น้องไอ้
เกลือลงจ้ะ
แซ่บทั้งคอทั้ง
เกลือ
หมดแดงอันหยังก่อ
เห็นข้อแดงๆบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
<laughs> ว่าเป็นหยังเด้ คอแดงบ่สิว่าไปเฮ็ดหยังมา
สิว่าอุ้ยเป็นผื่นบ่แม่นเด้
<laughs> เลี้ยงใจไว้แล้วพี่น้องเลี้ยง
บ่แม่นตัวนั้นอันนี้ก็เกลืออีกคือเก่า
ฮะ เอา <laughs> บ่ทันได้ครบติเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาครบก่อนคัน
เอาผงนัวไหมยาเนี่ย
เอาพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เอาหั่นใส่เกลือแล้วจ้ะอันนี้อันนี้ผงนัวชูรสจ้ะ
<laughs> วันนี้ชูรส จ้ะ
ล้างออกจักหน่อย
ยังอีกบ่นี่น้ำปลา
น้ำปลาจ้ะ อีกจักหน่อยก่อน
ยังอีกจังหน่อยน้ำปลา
อืม
เนาะ ของแซ่บของนัว
แจ่วปลาร้าแมงดาเด้อพี่น้อง
แจ่วพอหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่ต้มส้มต้มยำ กินกับลวกผักแซ่บหมดจ้ะ
ใส่หยังก็แซ่บ ใส่แกงใส่ต้มได้หมดเนาะ ไปใส่อ่อมได้บ่น้อมาทันลองแต่ใส่อ่อมเนาะ
อ่ะใส่จักหน่อยเด้อ ใส่อ่อมคือสิบ่เข้ากันพี่
ติ
แม่นบ่พี่น้อง
<laughs> อ่อมปลาเป็นซั่นแหมคันอ่อมปลาก็สิเข้ากันอยู่
โอ้ยคุณภาพแมงดาใส่อมปลา
<laughs> กันโสหา
โอ้ยอีกแล้ว
โสหาแนวเฮ็ดเนาะ อันอันใส่ต้มหยังก็ได้ซุอย่างแล้ว
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาแม่เป่งลงกัน
ใส่ปูนใส่หยังมันสิคือ
เพื่อให้มันออกสมๆมื้อนี้
แนวเป็นหยังล่ะ
บ่เกี่ยวกับแมงดา
ก็ยังว่า
ส้มเฮาก็เลยคือส้มแม่เป้งเด้อพี่น้อง
ตายโตไหม
อืมพี่น้อง
ใส่ได้
เอาบัดนี้ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน
มันสุกก่อนติ
มันสุกก่อน
อ่ะอย่าสลอบบัดนี้บ่ได้เบิ่งดอกแนวกินแม่น้องไผปิดหม้อซะก่อนพี่น้องเอ้ย
หมอบึบโลดแม่มันพี่น้องเห็น
เอา อ่ะ เอามีของฝากของต้อนครับพี่น้องมื้อนี้
ย่านพี่น้องเห็น
มาแต่ไสน้อมแม่วันศิลป์มื้อนี้
นางสาวปียพรแสนดวงจ้ะ
อ่ะ
โอ้
มาจากขอนแก่นพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
แสดงว่า
แกนขอนเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นวัยรุ่นสาวๆอยู่เนาะบ่
แก่น
มื
อุ้ยนางสาวอ่ะโอ้
นางสาว
อ
ย
เอาเนี่ย
เอา
เห็นว่ายาเถ่า
อยู่เฮียนตุข่อยสองคนเด้
สองสาวเนาะ
สองสาว
เออ
สาวบริสุทธิ์เด้นั่นน่ะ
เอ้ยแต่แม่น้องไอ้กับ
อันอันนี้ก็สิ
อ่า
นางสาวคือกันเด้อ
สาวๆแหม
ของแท้เด้นั่น
แม่น้องไอ้ก็บ่ได้เป็นนาง
แต่ว่าอันนั้นของแท้เด้น่ะ
เอา
หารุ่นกันครับที่มันเอียงในนี่นะพี่น้องเอ้ย
หนาวคือกัน
อืม
ยินแต่เสียงดังกรอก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 สันนิษฐานว่าปุ๋ยว่ามันในผักว่าข้อยคิดว่า
ลักลักอะ
ในผักหยังล่ะ
ของกล้าของปลูกอืม
ปากยังจะดังแห้งกว่านั้น
เอาของแห้งเนาะไม่ใช่เนาะ
มี
เปิดขึ้นอาหารนี่กาแฟ
เอา
หารุ่นกันเด้อพี่น้องเอ้ยแกะซอยกันง่ายซอยกันพี่น้องเอ้ย
อิหยังเนาะเอา
พี่น้องมาลุ้นนำกัน
ตันตัน
มีแนวกันกระแทก
เด้อพี่น้อง
ตั
อย่างดีเลย
มันก็
นโอ้
เอ อเป็นตาแซ่บ
โอ
ขนมขนม
แต่โอ้
ขนมพี่น้องเอ้ย
ขนมยังดีเลยนี่แซ่บอีหลีเด้
ขนมเทียน
บู
เนี่ย
ขนม
แสดงว่ามี
เนี่ยเนี่ย
เทียน
ตู้เคยกินได้นี่
บ้าปุ้ย เคยอันตะอันอันน้องไส้ซื้อมาสู่กินแหม
โอ้อันเคยค่อยๆกันดอกมันเคยแห้งเด้อ
โอ
อะ
้แซ่บ
ว่าแม่นแนวปลูกว่าแม่น
แซ่บว่า
ขนมเทียน
ว่าขนม
ซั่นเพิ่นว่า
นี่ล่ะ
ขนม
ขนมเทียน
นี่ล่ะเอามาเที่ยแรกบ่กล้ากินเห็นมันงามแหมบ่
แซ่บพะนะ
อืม
ปุ้ยเห็นเป็นตาฮักแหม
แม่นบ่เจ้ห้วยคือสิว่าจั่งซั้น
โอ้
อืมโอ้คืองาม
แซ่บ
สี่กล่องห้ากล่องพุ่นโอ้
แท้
เอา
อืม
พุ่นพุ่นพุ่น
แซ่บพะนะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เป็นเป็นเป็น
แซ่บ
แม่น
อืม
อันตะเก่า
แซ่บไหมอ่ะ
ได้ซื้อไม่กิน
กล่องเพิ่นว่ากล่องละร้อยพุ่นเด้นี่
แซ่บ
เนี่ยแต่เก่าเพิ่นว่า
อ้าว
น้องชายเคยซื้อ
อืม
อืมคุณน่ะ
ขนาดไม่จิ้มกัน
เอาแม่ซิม
เอาซิมซิมอืมให้แม่ใหญ่ซิมนำแหน่
อืม พี่น้อง
เอาให้ป้าปุ๋ยซิม
อย่าเบิ่งซิม
โอ้ยบ่ยากแม่ใหญ่ซิมก่อนเด้อ
ทุกวัน
โอ้นี่นี่ติด
อืม
ปลาสดใหม่ทุกวันมา
อย่างเดียว
อืมเอา
สั่นพี่น้อง
อืม
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณหยังก็มีตู้
คุณหลายๆเด้อจ้ะ
ปียาพร
ฝากขนมมาให้
ปิยาพร
กิน
แสนดวง
สดใหม่พะนะ
อืม
จากจังหวัดขอนแก่นบ่าวปุ๋ย
โอ้
เอา
โอ้ยขอให้เจริญเจริญเด้อ
อ๋อมันผู้ใหญ่ก็ซื้อให้
เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่
ร่ำ รวยๆเด้อสุขภาพแข็งแรง
ยี่ห้อเพิ่นแซ่บว่าสั่น
เอาจักแซ่บบ่แซ่บแล้วแม่ใหญ่บ้านเขาไต่
จ้ะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ดังบับๆอยู่พุ่น
แซ่บ
เอา
แซ่บ
พี่น้อง
นสปิยพร
แซ่บแซ่บ
แสนดวง
แสนดวงโอ้ย
เอา
เป็นอันนสอยู่ก็ให้ได้แฟนผู้หูได้สู่ผู้งามเด้อ
ว่าเพิ่นมีอยู่ติ
ยาข่อยก็นางสาวข่อยก็
เด้
จ้า
เออ
หาแต่ว่าท่านมีก็อวยพรให้มีจัง
เดี๋ยวแต่ว่า
เอาเอา
ซี่แหม
อวยพรให้ได้
ป่านนี้เลาสิว่าหัวกากๆๆๆอยู่โอ้ยข้อยได้ลูกสามแล้วแม่ใหญ่ตู้เอ้ยสิว่าเด้เนาะอืม
ได้แฟน ข่อยได้แฟนผู้หัวได้สู่ผู้งาม
นั่นล่ะ แม่นแม่นให้
อืมเอา เอาซิมๆเอา
ดีไม่แห้งลำลำรวย
ได้ลูกเป็นคนโห
สวยวันสวยคืนนะพี่น้องเอ้ย
ๆแม่นเอาว่าปุ๋ยซิมเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เอา ซิม
เอากิน
แซ่บแซ่บ
โอ้ยสีชมพูหวานแหววเลยว่าปุ๋ย
ๆเอา เห็นว่ามันน้อยๆก็ยำมาเด้อบ้านขอปากคาคอเด้อ
แซ่บ
แล้วพอมันดังกงแรกกงแรกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาว่าปุ๋ยซิมว่า
ปุ๋ยเปี้ยมไหมเพิ่นนะ
ซิมติโอ้
ปุ๋ยซิม
แซ่บ
ซิมพี่น้องเอ้ย
มันเหมือนเพิ่นนะแซ่บบ่แซ่บ
โอ้ย
อืม
โอ้แซ่บอีหลีเข้าท่า
ยันหมูตัว
เอา
แซ่บ
ซิม
กินกับข้าวได้พุ่นเด้ว่าปุ๋ย
ฮ้วยๆๆคือว่าซั่นแม่นตู้
กิน
แซ่บพี่น้อง
ว่าแม่นมันหวานแหม
หวาน
มันหวาน
ขนมเจียน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
เอาไปซื้อมา
แซ่บ
แซ่บ
โอ้แซ่บอีหลีตั่ว
แซ่บอีหลี
สมมันซื้อเพิ่นอยู่แซ่บ
อืม ปิด
แซ่บว่าซั่น
ปิดฝาไว้เด้อบ่ปิด
เตี้ย อยู่ในกล่องเนี่ย
อืม
วันนี้เจียงบอกว่า
อืม
ยากแน่
คันแม่แน่ปลูกก็จะปลูกแม่ได้ยัง
โอ้
ฮ้วยๆๆ
เสียงมันดังโกโลโกโลกวนปลูกได้
บ่เห็นว่าลุ้นกันว่าแม่นบักตัวดินเนาะว่าปุ๋ย
อาจารย์บ่
อะขนมพี่น้องขนมอืมปลูกบ่ได้เด้อ
แนวกินเด้อปู
เอาแม่บอกตัวดิน
ยี่เที่ยง
ว่าแม่ได้คือ
อันอันนี้ได้ได้
แซ่บอยู่
พระนั่นแม่ปลูกไม่คือห้อง
กิน
ตัวลัง
เออ
เป็นตาหักเป็นตาหัก
อ่าบักตัวลัง
คือบอกตัวลัง
เอาเอาไปปลูกบ่ได้ครับเอาไปฝังลงดินแต่มดแดงล่ะสิจ่อ
กินลงท้อง
อืม
คนหลายๆเด้
อย่างเดียว
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับมานี่เอาหัน
อจ้ะ
เจริญเน้นให้เจริญเด้อ
ไปทางอยู่แนวกินต่อเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
แม่ลองไฟได้บ่นี่
หน้าที่การงานบัดใดไม่ย้วยกินให้ทีมงานได้กิน
วันนี้เด้ อไม่กินแล้วเด้อ
โอ้เอามาว่าปุ๋ย <laughs> กล้องพี่น้องเดือดแล้วเด้อบัดนี้แม่น้องไผใส่หยังบัดนี้อืม
ไข่มดแดง
ที่เด็ดไข่มดแดงพี่น้อง
ไข่มดแดงถ้วยหนึ่งพี่น้อง
อืม พี่น้อง
ต้มส้มปลานิลใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องยำแตกปุ๊ปุ๊
เออพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ใส่อีกหยังอีกแม่น้องไผครบไป
คนบ่ได้ย้านไข่แตก
หือครบไป
ขาดแตะซิมซั่นล่ะ
ติ
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนจั่งสิซิมเด้อพี่น้อง
ที่นั่นตัวข่อยไปหลงพากันเออถามมีตู่เบิ่งเก็บเอา
เอา มาเด้อมาซิมเด้อ
มาเด้อบ่าวปุ้ย
มาซิมมาซิม
เก็บหมอกก่อน
ฟดวัวๆแล้วเด้อ้
โอ ย
เอาพี่น้อง
ไข่มดแดง
<laughs> ของก็เวียงตันพี่น้อง
กล้องสิความ
เฮ้ยเอาซิมแม่น้องไผ
ซิมแล้วเด้อ
ซิมซิมเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
งั้นสิซิมไข่มดแดง
เอาซิมหยังก็ซิมน้ำ
นี
ซิม่น้ำมันซะเนาะอืม
จัง จังสิแซ่บ
เป็นตาแซ่บคักพี่น้องต้มส้มปลาใส่แม่เป้งใส่ไข่มดแดงพี่น้องเป็นจั่งใดแม่น้องไผ
จั่งซี้เลยพี่น้องแซ่บ
ไม่หยัง จั่งซั้นบ่ได้เติมหยังอีกแล้วแม่นบ่
บ่แซ่บก็จะสิว่าจั่งใดล่ะเนาะไข่มดแดงมันแซ่บ
โอ้ <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ไปๆๆๆแม่น้องไผ
ไปปรุง
ปรุงติเรา
ปรุงโอ้ยสิอดซิมได้บ่ได้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้อั่น
ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องบัดนี้แม่น้องไผซุปหน่อไม้
พระอาจารย์จันเพ็ญจ้ะเพิ่นเอาฝากจ้าแม่น้องไผไปเยี่ยมไปยามเพิ่นพู้นล่ะขอบคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์
ไปยามเพิ่น พระอาจารย์ไป
ครับ บัดนี้พ่อใหญ่รุ่นว่าสิพาทีมงานไปยามพะนะ
<laughs> ไป โควิดเซาก่อนเด้อจ้ะพระอาจารย์คันโควิดนั่นก็ไปบ่ทันได้จ้ะโควิดเซาก่อน
โควิดไปบ่ได้ตอนนี้ ค่าโควิดอยู่เพิ่นก็ย้านเรา
เราก็ย้านเพิ่น <laughs> พี่น้อง
เราก็ย้านเพิ่น
พวกพี่เศร้าสิยาพออีอีก
ชูรสจ้ะ
โอ๊ยพ่ออิฐ
ไปว่าไม่ไง
โควิดเซาก่อนเด้อพ่ออิฐ
พริกผงเด้อพี่น้อง
พริกผงพี่น้อง
ข้าวคั่วจ้ะ
อืมข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
โอ้ใส่หลายๆหอมๆคั่วใหม่ๆพี่น้องอืม
แสบอะไรมันมีแนวผ้าแสบเนาะ
<laughs> มีแนวเสียบเนาะ
หอมลงไปจ้ะ
แต่แม่นขอ
หอมพี่น้องหอม
หอมสะระแหน่แม่น้องไอ้หั่นไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันใส่อืม
ขาดหยัง
ปลาปลาแดกกับอันน้ำปลาเด้อเพราะว่าตอนตอนอูแม่น้องไผใส่แล้ว
ย้านมันนั่นเค็ม
ต้องชิมก่อน
ซิมเบิ่งก่อนเพราะว่าเราปรุงแล้วตอนนั้นเนาะพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
อดบ่ได้ดอก
หอมบ่ว่าปุ้ยหอมบ่
ย่านอดบ่ได้อยู่
มามา
เอ
ดอกซุปหน่อไม้
มาซิม
้ย ว่าเพิ่นนั่น บ่หิวปานใด
อืม
วันนี้ล่ะว่าสิหิวได้กินน่ะ
เอาซิม
ได้กินซุปหน่อไม้
เดี๋ยว ขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า
อดบ่ได้ดอกซุปหน่อไม้
แม่น้องไผซิม
มันเอาช้อนตักบ่ได้
อืมแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง อืม เป็นจั่งใดแม่น้องไผ
อืมจั่งซี้เด้อพี่น้อง
บ่ต้องได้เพิ่มติ
บ่ได้เพิ่มหยังเลย
บ่ได้พ่วงสาก
อืม
แซ่บ
บ่มาเนี่ย
อ้าแม่มาปุ้ยมาซิมแหม
เอาเลยตามสบาย
เพิ่น <laughs> บ่อยู่ <laughs> พี่น้อง มันหิวข้าว
ห่วย
เพิ่นเบิ่งบ่ได้เพิ่น
<laughs> เบิ่งยามเช้าเด้อพระอาจารย์เพิ่น
เพิ่นสันข้าวมื้อละ เทื่อจ้ะ
แหมพอเพียงคืนห้างบัดนี้พี่น้อง
อืม ฉันเข้ามื้อละเที่ย อื้อมาปุ้ย ไผสิอดได้ก็เบิ่งเถอะว่ามื้อนี้ พี่น้อง มาปุ้ยสิอดบ่
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ นี่สองจานนี้ เด้อพี่น้องมากินซุปหน่อไม้นำกัน
ต้มส้มปลานิลใส่ไข่มดแดงซุปหน่อไม้ ไผอดได้ก็อดเด้อ
เท่านั้น <laughs> มีผู้ลางคนว่าสิอดอยู่เดะมื้อนี้
ไป
อดบ่ได้แท้ๆพี่น้อง
ห่วยทางไหนบ่ประตูไปหามันไง
นะ
เออ
เออ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้ะ
เด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้เบ้าปุ้ยอยากอาย
ได้
ให้แม่น้องไผนั่งบังแหน่ปะนะวะ
<laughs> บังข่อยเด้อพะนะโอ๊ย
บังมิดว่าพี่น้อง
บังมิดบ่บุ
ต้มปลานิลพี่น้อง
รูปหลอกรูปเขาเอาก็ได้ดอก
เอ้า มันหยังนี่ล่ะพี่น้อง
อืมของเก่ามาพี่มางั้นถึงมานั่ง
หือ เดี๋ยวก่อนนะลืมอืม
เด็กน้อย
เอา
อือ
แม่นยัง
เล็กหน่อยมันห่องใส่หมา
หมาอะไรเด็กน้อย
ก็เด็ดละอยู่
แล้วห้องหยอกมัน
เล่าเฮาอยู่พ่อเล่าล่ะ
แซ่บบ่แม่ไง
แซ่บโลปุ้ย
เจ้ บ่ได้ว่ากูทันได้เลือดอยู่สิว่า
แล้วแล้ว แซ่บพี่น้อง
ข้อยบ่ค่อยอยากปานใดว่าอัดมาเต็มที่แล้ว
ไปโน่นโน่นเนาะ
มันโน่นทางนี้
ไปเลย
ทางนี้เป็นโน่น
เอา
ทางเนี้ย
คันละเอิ้นมากินนำ
บัวแดงมันผสมมันมัน
สิเอิ้นมาตัดกำลังหมู่เจ้าแล้วบัดนี้
หือ
ตัดแก้วก็บ่ออกจำ
หือ
เออแก้วตักเอา
แจ่ว พี่น้อง
โอ้ยขอซิมเถอะ ต้มปลาก็แซ่บแซ่บ
เอาเอามาแล้วติกาแฟ
ใส่ต้มปลาแล้วเป็นแจ่ว สิคุยกันซุมน้อย
ไปแล้วแม่นบ่
น้อง
จำดอกใส่แล้วใส่ต้มปลาแล้ว
ได้แล้ว
ก็น่าจะมาสีหอมๆไม่เที่ยงกินไปเจ้าก็บ่มากินนำ
หือ
ทั้งลูกกาแฟ
โอ้โหก็ได้กินหลายเที่ยวแล้วยังแซ่บเลยว่ะ
หือ
มันกินน้ำพุไปแย่ดีบ่ฮะ
มาแล้ว อดบ่ได้ดอก
กินนั่น ซุปน้ำใหม่น้ำเนี่ย แฟนอย่าไปแฟนแฟน เอาเอาแฟนไปก่อนเอาไป
อื
ถอยถอย
ก่อนนี่ล่ะไป
ม
ไป ไปไป ไปลงลงลง
มันเป็นจั่งใดมื้อนี้
ไปไปจุมือบ่มาเนี่ยไปแล้ววันพอ
นั่งลงนั่งลง
ลงลงลง
แบบเปี้ย
พี่พี่มาเอา ลงลงลง พี่พี่
บ่ทันได้เห็นกันเด้มื้อ
อืมอืม
โอ้ยอย่าว่ามันพอตัวหัวพันในล้านอยู่ในพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
บอกเพิ่นแล้วเราบ่อยู่
อืม มาเด้อวัยรุ่น
เล่าเดตกอันวันแหไปทาง
ไปธุระอยู่
อืม
บ่
พี่น้อง
เราบ่ให้กินเด้
บ่ได้คุ้มลาวบ้านแหจะดึก
เราวันแต่ดึกๆพุ่นแหม
เราย่านหมู่บ่ได้กินเห็นบ่น่ะ
ทั้งโจมทั้งวานที่มีตู้คุ้มลาว
เราบ่อยู่เราก็ว่านเนี่ย
อ่าบ่มีแนวกินบ้านบ้านเดี๋ยวมันหมานเนาะปุ้ย ไอ้ทั้งปลาเข็งปลานิ่น เดี๋ยวอั่นอยู่
เกี่ยงมินลิ้นมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่เหอะนั่นเดี๋ยวมื้อใดร้อนๆเราจั่งไปโจม
แม่ใหญ่เบียร์ไปไข่มดแดง
หึ
เบียร์ไปไข่มดแดง
บ่
ที่เบียร์ก็บอกเลยสิบ่ได้ไปหาแง่มาให้กิน
แย่บ่เป็นไปไปแย่มาเลย
อืม
รับบ่อั้นแม่นบ่
เบียร์ ว่าแต่มีให้กินเนาะหยา ว่าแต่มีหม้องหา
อาจจะมี
ว่าแต่มีหม้องหาพี่น้อง
หากินยากเติบเด้ ที่มันมีหาไม่กินเปียง
โอ้ย จักยากยังยากบ่ยากแล้วจัก กระต่ายกับไม้สาบไปคนละทางหมด
แต่ว่าไคอยู่มันมีมันมีให้เราหาเราแหย่
นั่งลงนั่งลง
อืม
อยู่เทิงโคกพี่น้อง
อืม
มีปัญหา
นกอิหยังน่ะอยากนำเรา
ไปปีนี้ก็มานหมันเนาะ แต่มัน
ไปยามใดก็หมานมื้อนั้น
อุดมสมบูรณ์ตั่ว บ้านเราปีนี้มีฮอดกบฮอดเขียด
อืม
กบก็อึ่งก็มีเนาะ
หากินก็บ่อึดเนาะ
มีซุแนว
อืม ไปกินซุอย่างกบก็หลายพอกบ
เขียดอีโม่ก็หลาย
ขนาดอยู่ในบ้านมันก็ยังเต้นเฉยเด้
เนาะหลายคักปีนี้เขียดโม้หลาย
ในบ้านก็หลายหลาย
เฮ็ดฮอดเข้าในเรือนจั่งวะ
อืม ไก่น้อยตัวนี้แหม
ทันได้พอปิดงุ้มเลยส่ำนี้
น้อยโพด
อืม
บ่ทันได้พอเฮ็ดหยังจักแนว
ไปมันสิไหม้ก่อนส่ำเนี่ย มันสิไรก็พอปิดงุ้มไคแหน่
ฮะ บ้านหมดหมู่สิซื้อแล้ว
ซดเอาแม่ใหญ่
บ่ทันมีเสียง เอาน้ำทางพุ่นคือบกแล้ว
ถ้วยรั่วเด้
หือ เดี๋ยว
น้ำดี
อือคือ
หือ
เอาไปทางไหนล่ะ
อืมข้างหลัง
เอ้า <laughs> น้อง บอกกันอยู่นี่
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าซดน้ำร้อน
เต็ม
อืม
ผมบ่งอกง่ายเพิ่นว่า
แม่นอยู่บ่
ผมจังดำมาสั่น
ผมแมงดำ
ตัวให้ลูกสด
ตัวให้ลูก เอาไปน้ำมอน้ำหมูหัวข้อยเริ่มงอกแล้ว
ตัวให้ลูกสดน้ำ
อืม แหน่ผู้เฒ่าก็บ่ออกไวแท้ แต่กี้ก็ผู้เฒ่านี่ล่ะตั่ว
ตัวแล้ว มันบ่ตัวมันบ่กินน้ำ
ตกมาหลายปีผู้เฒ่าออกปากบัดนี้
กินแต่ต้ม
คันว่ากินไตก็มันหยาบมันมึน คันว่ากินกบกินขาโอ่งก็มัน
น้องตินว่าอืมอย่ามาตั๋วเด็กน้อยแหม
นั่งขี้ดินเพิ่นว่าอีกล่ะ ซุมื้อทันสมัยเด็กน้อยทันผู้ใหญ่
ตัวเขาว่าท่านดอก
เอาเอาดู
แต่สมัยเป็นเด็กน้อย พ่อเลาซื้อเนื้อมา ลูกนั่งอ้อมท่าแล้ว
ทั้งซอยทั้งกัน
เพิ่น
อืม
ท่าเอาเนาะสมัยแต่กี้เพิ่น
เทิงซอยเทิงซิม
ขาที่พูดเนาะ
อืม คันพูด
ขาเส้น
ปันกัน
โคตรไหม้ไหม
คนละห้าบาท
หอมคักเลยเนาะ
<laughs> ห้าบาทก็กินบ่หมดเลยแต่เกี่ย
หลายคักจริงนี่
พูดละห้าบาทสิบบาท
จำร้อยนะ จำร้อยชั่วมือ
ส่ำสามร้อย ซุมื้อนี้
อ่าจะเกี่ยวเลย <coughs> มีเงินร้อยสองร้อยสิ
หาหามาขายน้ำถงหน้าไหม
คือเอาเคียสูตรที่ห้อยเอาไหมไง
อืม หามาขาย
หาขายน้ำบานเถอะ
หาขายน้ำถงหน้าเนี่ยพอดำหน้า
อืม โอ้ไม่ได้ขายง่ายที่ว่าแห้งก้อนจริงไหมไง
บ่ ไปเอาทุทงเนาะ
ไปทงใดก็สิเอาหมดตัวบ่เปิด
อืม
มันแซ่บนะ
ตะกี้เพิ่นไปขายเพิ่นวางเลยไหมไง
เขาเขากินบ่ไปสนั่น
เจ้
เสียนบ่
หาบใจเฮาหลุดดอก
อ๋อ
ยินบ่
แล้วเหรอ
หาบไปส่ง
เสียนบ่เจ้าว่าเสียนบ่เสียนเจ้าหามาเจ้าว่าจักสิ
อืม
อืม
แม่นเสียนบ่แม่นก็ได้
มีเส้นกันบ่ไหมไงยายกี้
บ่
มันไม่เส้นเลยเนาะไม่เจ๊
ไม่เส้น
แสดงว่าทุกมือมันทันสมัย
มีเงินก็ซื้อบ่มีเงินก็บ่ได้กินนะ
อืม
มื้อนี้เดี๋ยวเห็นหน้าเส้นเด้อ
คันมีหยังเพิ่นจั่งซื้อติ
กับอันขาดเพิ่นใช้เขาใช่ไหม
โอ้
ใช้เขาตอนนั้นถังตอนนี้ถัง เขาก็เอา
แต่ซีนแรกเขา
อืมเอาทีละสองถังแต่ถัง
นั่งหันหลังใส่
คิดฮอดพ่อ
เกิดบ่ทันพี่น้องเอ้ยแต่พ่อสอนไหมไง
กินตา บ่ได้กินกินปวดหา
พูดห้าบาท
พูดห้าบาท
ไปกินบ่
บ่ทันนี่ไหมไง
ปวดหาบาทบ่ได้กินติ
บ่ จักห้าบาทสิบบาทแล้วบ่ได้กินหรอก
เอาบ่แม่นได้กินอยู่สิจำบ่ได้
อย่าว่าจักบาทอะ
จำบ่ได้สิว่า
มีแต่พ่อเอามา
แต่น้อยๆแม่ปุ้ย
ทันแต่ขนมพองกับขนมโอเด้ง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มันพ้องท่านติ
ทันเด้อขนมพอง
อย่าปูมันนี่เด้อเออ
ขนมพ่องอัน ตะลึง
สอนปูมาแล้ว
ตะลึงว่าติดเตียง
เสียงเยี่ยมเย็นพี่น้อง
เครื่องบิน
มาเด้อ
มา
กินข้าว
อืมเพิ่นเอาซี้นงัวมาขายสิถามมันกันน่ะ
ต้มปลา
นี่ว่าพูดห้าบาท
พูดห้าบาทวะ
เอาสู้กินให้เด้อ
เอาเรื่องกินงัวว่าติ
จะพูดเนี่ย
มันคือสิแซ่บปะติพูดห้าบาท
หัวมันกัน
หมางรถไหมไง
กูรู้เลยแท้
โอ้ตักออกไปบุวะเลยว่ะ
ได้
ถ้วยหนึ่ง
เอ้ยหัว
แต่ว่าไปทาน
มีสองหัว
ว่ามันยอด
ลุงรุ่นน้ำอยู่
แม่นางนั่งมาหาหยัง
มาแม่
เอาไปมันหยอดที่หยัง
มา
ไปมาหาถุงมือ
ไม่บอกคือมันเฮ็ดอิหยังพะนะ
ว่ามันหยอดที่หยังเรายางว่าเบิ่งมัน
เจ้ อ๋อ
อืม
ว่าเลี้ยวมาทางนี้ว่ามันเฮ็ดหยัง
มันมีฝัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นบ่าวปุ้ยดอกมื้อนี้แม่น้องไผนั่งบัง
อืม แม
งอีกบ่ แกงอีก
เอาละ
อืม
เอาแล้วมาหยังว่าหันแล้วคือไปไว้มาไว้
ถุงมือเอาถุงมือ ข้าวถุงมือ
แล้วกินมาสิ กินละ
ทางนี้มากินซุปหน่อไม้
ต้มปลานิ่ม
ร้านเราไม่ก็แซ่บต้มนี่ก็แซ่บไหมไง
แซ่บ
อืม
แซ่บ
ครับครับ เด้อพี่น้องนะ
กินแล้วก็ขึ้นโคกอีก
เอาไม่ตู้ว่าสิซิมซื่อๆเนาะไหม
ผู้ใดว่าสิซิมซื่อๆว่าตัวจะกินแล้ว
ไม่ตู้ ว่าท้องเราบ่ค่อยดีแต่เนาะแล้วเรามาทิมแหน่เด้อเพิ่นแล้วว่า ทิมไปทิมมายัดเข้าใต้ดังอยู่บับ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 อยู่
มันแซ่บบ่ปุ๋ย
อืมข้อยว่าสิบ่กินข้าวข้าวคือบ่อ้วน
มาตัว
ว่าปุ๋ยสิลดความอ้วนฮะ
เป่าไปเป่ามา
อดบ่ได้ซะแล้ว
ไปสร้างเบิ่งว่าอนามัยมันน่ะเจ็ดสิบข้อยว่านะตาสร้างเขาบ่ตรง
เจ็ดสิบ
หาว่าจะสั่งตัวเตี๋ย
ว่าเขาไปเชียงหมอซะเองล่ะ
เบิ่งเอาโลดพี่น้องเฮาเฮ็ดเฮากินแซ่บส่ำใด
แก้มจี แก้มจีอังปัง
เบิ่งบ่าวปุ๋ยไข่ขึ้นโลด บ่แม่นแต่บ่าวปุ๋ยเด้
แก้ม แก้มจีอังปัง
ตีออกทุกคนว่าติ
กินข้าวแซ่บคนก็ว่าข้อยเป็นเบาหวาน อิหยังวะ
ข้อยกินข้าวแซ่บก็ได้ติ
อืม ผัดจ่อยลงคือบักนี้เป็นโรคหยังล่ะสูผัดว่าอีกล่ะผัดอ้วนขึ้นคือบักนี้เป็นเบาหวานผัดว่าอ้าว
มันพอดีเตีย
มันพอดีจักอัน
กาแฟกินหยังกาแฟ
ว่าแต่อยู่ดีมีแรงกินข้าวแซ่บเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
มันจะกินแซ่บ
กินไปเลย
แม่น
พี่น้อง
แซ่บให้กินเลย ต้มบดมัน
ต้มปลาใส่แม่เป้งแซ่บอีหลีพี่น้อง สุหม่องสุบ่อนน่ะมาเด้อจ้ะ
กินเบิ่งครบตัว พี่น้อง อ่อนแล้วพี่น้อง
อิหยังอะ
ย่าเราสิเว้าอยู่นั่นน่ะเราสิกำลังสิฝากเราเราหลุดก่อน
เตี้ย เตี้ย
เดี๋ยวขอลืดก่อนพี่น้องทำเขา
มันคือสามเที่ยแล้วมีแต่คนสิเว้าก่อนเลา
สอง อ่อนแล้วพี่น้อง
เรากำลังสิขอบคุณพี่น้องไง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง มากินต้มปลาซุปหน่อไม้จ้ะแซ่บๆฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อย
กินต้มปลานิ่มกันเด้อ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง
โอ้
สวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
า